สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ 20 กันยายน ปี68มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิง เฮาได้เอาป้ายมาติด ใส่ต้นทุเรียน เพราะว่า ซุ่มปลูกใหม่นี่เดี๋ยวมันสิลืมนะพี่น้อง อันนี้พันธุ์นกหยิบพี่น้อง อยู่แคมต้นบักนาว อันพวกมันยังระลึกได้อยู่ ใบเพิ่นสิเป็นเกี่ยวๆเป็นยักๆ ข้างหลังเป็นสีทอง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นอื่นๆ ช่วงนี้กำลังฉีด B16 กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้คือพันธุ์สาลิกา ใบเพิ่นสีใหญ่ๆ ป้อมๆบ่ยาว อยู่แคมต้นใหญ่ อันนี้อยู่ซื่อกันกับต้นใหญ่ของเฮากะอันนกหยิบพี่น้อง นกหยิบเฮ็ดแบบบ้านๆนะพี่น้อง ต่อมาก็สิเป็น กบพิกุล ตัวนี้ บ่ทันได้งาม มันใบโลนตอนซื้อมานะพี่น้องใบใหญ่ๆกบพิกุลนี่ ปลูกอยู่แคมกกดู ต้นที่แรก อันนี้เป็นพันธุ์พวงมณี พวงมณี เอาก็ผูกไว้ อันนี้เป็นพันธุ์สาลิกาพี่น้อง ใบป้อมๆ ก็เริ่มสังเกตได้แหละสาลิกามี3ต้นนะ ตัวนี้สิเป็นพันธุ์หลงลับแลพี่น้อง ตอนต้นที่เขาปลูกที่มันเป็นการทูบมันแหละพี่น้องมันกำลังปง อันนี้พันธุ์กีบสมุดพี่น้อง กีบสมุด อยู่แคมกอคา อันนี้คือพันธุ์กบพิกุลนี่พี่น้องใบใหญ่ๆเปิงเซิงแนวนี่กบพิกุล กบพิกุลเฮาเอามา3ต้น อันนี้คือพันธุ์ก้านยาว เฮาสิว่าก้านยาวธรรมดาเพราะว่ามันมีทรงหวดนำนะพี่น้อง ต่อมาก็เป็นอันนี้คิดว่าสิเป็นหลงลับแลนะพี่น้องนี่เพราะว่ามันมี2ต้น เฮาก็เบิ่งคลิปของเฮาที่เฮาถ่ายทำตอนเฮาซื้อ มันฟางสีเหลืองนะ มันก็อยากลืมๆแน่คิดว่าสิเป็นหลงลับแลนะพี่น้อง ต่อมาก็เป็นพันธุ์ชมพู่สีพี่น้องนี่ ยอดมันหัก อันนี้ไข่แน่มันมีซื้อบอกไว้อยู่ ชมพู่สีของเฮามีสองต้นซื้อมาต้นละ100ต่อมาก็สิเป็นต้น ก้านยาวทรงหวดพี่น้อง ก้านยาวทรงหวด ต่อมาก็เป็นกบพิกุลพี่น้อง กบพิกุลที่ว่ามันใบหลวงตอนซื้อมาใหม่หั่นล่ะพี่น้อง ต่อมาต้นสุดท้ายสำหรับไฮลุมนี่ คือชมพู่สีพี่น้อง ชมพู่สีมีสองต้น อันนี้เขาตัดหากโคดออกบักหลายได้นี่พี่น้องนี่มันก็ยังปงอยู่ แต่ว่าทรงเพิ่นเป็นทรงกลางหลายๆนะ กลางห่างๆ สำหรับทุเรียนไฮเทิงของเฮานี่ก็ ปลูกไม้มีซ้ำนี่นะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งต้น ทองหลางที่เฮามาปลูกไว้ ต้นทองหลางเพาะเมล็ด แล้วก็พามาเบิ่ง ไฮหน้าคลองใส่ไก่ที่เฮาเตรียม คลองใส่ไก่แถวนี้สองแถวสองคลองสิเตรียมปลูกข้าวญี่ปุ่นนะพี่น้อง เพื่อไว้ถ้าเป็นพันธุ์แล้วก็ไว้ถ้ากิน กับไฮนี่กับไฮเทิง มื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไปซ้ำนี้สักก่อนมาจบท้ายด้วย ต้น กันเกาพี่น้อง สวัสดีค่ะ